และเมนูที่จ๋าจะทำวันนี้ก็คือ oat banana แพนเค้กช็อกโกแลตแพนเค้กธรรมดาโลกไม่จำแพนเค้กของจ๋าต้องไร้แป้งและรสชาติช็อกโกแลตต้องมาเต็มๆเข้มข้นอร่อยง่าย เมนูของจ๋าวันนี้เนี่ยหน้าตาดีแล้วก็เจ้มจนมากเป็นเมนูของว่างมื้อเช้าไม่มีแป้งอร่อยง่ายและเมนูที่จ๋าจะทำวันนี้ก็คือ oat banana แพนเค้กช็อกโกแลตขั้นตอนแรกนะคะจ๋าจะใช้เป็นข้าวโอ๊ตเราจะใช้ข้าวโอ๊ตทั้งหมดนะคะสามถ้วยครึ่งนะคะจะนำข้าวโอ๊ตเนี่ยไปปั่น โอเคค่ะให้ละเอียดประมาณนี้นะคะ เราจะใช้กล้วยหอมสุกประมาณสองลูกนะคะขอลูกช้ำๆเลยนะคะจะยิ่งให้รสชาติที่หวานนำ จินตนาการตามนะคะถ้าเรานำกล้วยลงไปจี่หอมๆกับตัวแพนเค้กข้าวโอ๊ตคิดดูว่าความหอมหวานเขาจะออกมาแบบ และขั้นตอนต่อไปนะคะจ๋าก็จะใส่ไข่ลงไปสองใบนะคะ ใส่รสชาติความหวานด้วยน้ำผึ้งนะคะ น้ำนี่คือน้ำที่แบบมาเมื่อกี้เลยนะคะ น้ำผึ้งไงทำไมไม่เล่นน่ะ โอเคใส่น้ำผึ้งลงไปนะคะหนึ่งกับครึ่งช้อนโต๊ะนะคะน้ำผึ้งให้รสอะไรคะทุกคน เปรี้ยวเหรอคะผิดนะคะคุณตกรอบแล้วค่ะไม่ได้ไปต่อต่อไปนะคะเบกกิ้งโซดานะคะครึ่งช้อนชาค่ะ ใส่เกลือลงไปสำหรับให้รสชาติแพนเค้กของเรากลมกล่อมยิ่งขึ้นนะคะต่อไปนะคะของเหลวอีกหนึ่งตัวนะคะที่จ๋าจะเลือกใช้ก็คือนมอัลมอนด์จะ healthy แล้วก็ต้อง healthy ให้สุดประมาณหนึ่งร้อยกรัมหรือสามออนซ์ครึ่งนะคะใส่ลงไปทุกอย่างคือลงไปลงไปลงไปให้หมดทำยังไงถึงจะเป็น oat banana แพนเค้กช็อกโกแลตก็ต้องมีนี่ค่ะ จ๋าจะใช้เป็นผงโกโก้ทิวลิปสีเข้มเจ้มจนทั้งรสทั้งสีสองช้อนโต๊ะนะคะ คนผสมไปนะคะที่จ๋าเลือกใช้ทิวลิปโกโก้เนี่ยเพราะว่าเขาใช้เมล็ดโกโก้จากพันธุ์ African bean หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ผลิตโกโก้ออกมาได้ดีมากซึ่งจะช่วยให้ได้รสชาติและกลิ่นของโกโก้ที่ดีมากเจ้มจนเจ้มจนบอกเลย นี่นะคะส่วนผสมของแพนเค้กเราให้ความเหนียวประมาณนี้นะคะ เราจะพักส่วนผสมของแพนเค้กทิ้งไว้นะคะและตอนนี้เราจะมาทำในส่วนของซอสเจ้มจนก็ยังเหมือนเดิมนะคะทิวลิปโกโก้สีเข้มเจ้มจนใช้ทั้งหมดหนึ่งต่อสามถ้วยนะคะโอเคเราจะใช้น้ำร้อนทั้งหมดสี่ช้อนโต๊ะนะคะ ผสมนะคะน้ำร้อนกับโกโก้ก่อนนะคะ ให้ละลายในน้ำร้อนดีก่อนนะคะหลังจากนั้นเราจะเติมความหวานด้วยน้ำผึ้งสองช้อนโต๊ะนะคะ และก็คนส่วนผสมนะคะ หลังจากนี้เราจะได้ซอสช็อกโกแลต สำหรับซอสของเรานะคะ ก็ได้ที่แล้วนะคะ เงางามเข้มข้น เจ้มจนโอเคเดี๋ยวเราจะพักซอสไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปทำในส่วนของการทอดแพนเค้กนะคะ กระทะตั้งไฟนะคะ เราจะใช้ไฟกลางๆ healthy ไปอีกนะคะ ก็คือจะใช้เป็นสเปรย์น้ำมันนะคะ เดี๋ยวจะตักแพนเค้กลงไปนะคะ สังเกตง่ายๆนะคะสำหรับการทอดแพนเค้กยังไงนะคะ ทอดด้านแรกนี่ให้สังเกตให้มีรู ให้เกิดรูอากาศขึ้นมาในการทอดจากอีกฝั่งหนึ่งแปลว่าอีกข้างหนึ่งสุกแล้วนะคะ พร้อมที่จะกลับ เดี๋ยวสตาร์ทรถเลยนะคะ เดี๋ยวเราพร้อมจะกลับแล้วนะ ค่ะ อ่า โอเคจะเก็บแพนเค้กขึ้นก่อนนะคะ จะได้ย่างแผ่นต่อไปนะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวจะทำการจัดเสิร์ฟนะคะจากก็ได้เตรียมในส่วนของผลไม้ตกแต่งแพนเค้กนะคะ เป็นสตรอเบอรี่กล้วย เราจะตักซอสช็อกโกแลตที่เราเตรียมไว้นะคะ ลงบนแพนเค้กเลย จะได้ซอสทุกคำนะคะ เดี๋ยวเราจะทำทั้งหมด สาม ชั้นนะคะ ชั้น สาม ค่ะ ขึ้นลิฟต์ไปเลยค่ะ เราจะใส่ซอสช็อกโกแลตที่เราทำไว้นะคะ ทั้งหมด ไปนะคะ จะทำการตกแต่งหน้าตาของโอ๊ตบานาน่าแพนเค้กช็อกโกแลตเจ้มจนของเราให้สมบูรณ์แบบนะคะ ก็จะแกะกล้วยสตรอเบอรี่นะคะ สุดท้ายนะคะ ตกแต่งโรยหน้าด้วยช็อกโกแลตขูดอีกครั้งหนึ่งให้มันเข้มข้นถึงที่สุดค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ๊ตบานาน่าแพนเค้กช็อกโกแลตเข้มข้น อร่อยง่ายๆทำได้แป๊บเดียว ตื่นเช้ามาระหว่างเช้าเนี่ยก่อนไปทำงานลุกขึ้นมาทำง่ายมากๆ แถมไม่อ้วนด้วยนะคะ no แป้ง แคลอรี่ต่ำแบบนี้ อย่าลืมติดตามนะคะ Sino Cooking Club ทำได้อร่อยแน่นอน ขอตัวไปทานมื้อเช้าของจ๋าก่อน ดูสิพระอาทิตย์ยังไม่ตกเลย
ยังไม่ขึ้น